ถามจริงหนูคิดว่ามันผิดกฎหมายไหม
ถามว่าผิดกฎหมายหนูไม่ได้ขายตัวค่ะ
บอกหน่อยดิเวลาเรา swinging หรือเราซ้ำกันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันมีการนัดแนะทำอะไรกันยังไงบ้างกับกลุ่มพวกนี้
ก็นัดกันเฉยๆค่ะไม่ได้มานัดแนะอะไร
นัดกัน
มันเป็นกลุ่มลับเหรอ
ถึงขนาดนั้น
เป็นกลุ่มสวิง
เป็น
ออยเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่า10 ต่อ 1อะที่จริงไหม
ค่ะ
เคยเห็นไหมเคยอยากถามหน่อยพวกแบบรสนิยมสูงๆพวกคนกลุ่มพวกเนี้ยดาราหรือเซเลบมีมั้ง
เออ มีครับแต่ว่ามันเอ่ยชื่อกันไม่ได้
เอ่ยชื่อไม่ได้
ใช่ใช่
ครับ
รายการต่อไปนี้เปิงกับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่มันบ่เปิงในด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ต้องได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง KoBoyKrush ครับผม ตอนนี้นะคุณอยู่ในการเลี้ยงชีพครับ รายการที่จะพาทุกคนไปชมไปทำความรู้จักกับอาชีพสีเทาหรือสีดำก็ว่าได้ ขอย้ำนะครับ เราแค่ไปทำความรู้จักนะครับ เราไม่ได้แนะนำท่านนะครับ แค่อยากเสนอมุมมองของอาชีพเหล่านี้นะครับ และวันนี้เรามีนัดกับสาวสวยสุดเซ็กซี่โด่งดังในโลกออนไลน์มากนะครับ และผมเชื่อได้ว่าชายไทยหลาย ๆ คนรู้จักเธอในนามของน้องออยรอยจูบวันนี้เราได้พบกับตัวเธอตัวเป็นๆแล้วครับออยรอยจูบครับ
จังที่รักมาหาสิคะ ของข้า <laughs> อะไร
ของค่ะ
ก็บอกของข้า
ขอต้อนรับน้องออยครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
น้องออยที่มาของคำว่าออยรอยจูบมันมาได้ไงเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะ มันมาได้ไงล่ะคะคือแบบมาจากหนูทำกลุ่มลับค่ะ
นะฮะ อ่าฮะ
แล้วมันหลุดออกมาในแบบโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะว่าแบบมีคนเข้ากลุ่มหนูไปเงี้ยเข้ากลุ่มหนู500มันก็ไปอัดคลิปหนูไปขายคนอื่นได้เป็นแสนเป็นล้าน
อืม อืม เหรอ
มันก็เลยแบบกระจายไปทั่วประเทศ
รายได้แบบนี้น้องออยมันได้ประมาณยังไง
มากกว่า ตอนแรกก็ได้คิดว่าทำแค่เดือนเดียวค่ะเพราะว่าเป็นช่วงนั้นเป็นโควิดเลยเหมือนคนอยู่บ้านเยอะค่ะ
ครับ
ยิ่งเข้ามาดูเรายิ่งเข้ามาดูเราหนูเก็บ500มีคนอยู่ในกลุ่มประมาณสัก500-600หนูมี2 กลุ่ม
เดี๋ยวดิคุณเก็บ500บาทต่อหนึ่งคน
ใช่ค่ะ
นั่นก็แปลว่าคนเข้ามา500คุณได้เดือนละ 200,000กว่าบาทเลยเหรอ
หลายแสนอะ หนูมี2กลุ่มด้วย
โห
เดือนนั้นแบบเละเทะเลยรวยเละเทะเลยอะทั้งที่แบบไม่เคยมีตังค์ขนาดเนี้ย
ทุกวันนี้คื อประกอบอาชีพก็คือเป็นเรื่องแบบนี้เลย
ทุกวันนี้อะค่ะก็
เออ
ถามว่าทำไหมก็ทำค่ะแค่บอกว่าไม่ได้โชว์แบบเหมือนเมื่อก่อนอะแค่บอกว่าโชว์ใส่เกงในวันนี้ก็เปิดจุกอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องธรรมดา
อืม เออปัจจุบันงานที่พีคที่สุดเลยอะวันหนึ่งกี่งาน
วันหนึ่ง3งานค่ะรับงานโชว์ตัวค่ะ
งานอะไรบ้างโชว์ตัวยังไงบ้าง
โชว์ตัวด้วยถ่ายแบบด้วยเต้นด้วย
MC
MC หนูไม่ได้เป็นค่ะเป็นดีเจแล้วก็แบบเต้นแบบว่าเต้นตามผับบาร์ใส่บิกินี่อย่างเงี้ย
เออเออฮะ
อะไรอย่างเงี้ยเต้นก็เต้นตามปกติค่ะบางที
เราเป็นคนแรงๆว่าวะออย
ถามว่าแรงไหมมันก็ มีแรงแรงด้วยนะพี่แต่จริงๆหนูว่าก็คนเฉยๆอะคืองานมาเราก็ต้องรับเราเอาตังค์ไว้ก่อนค่ะ
ครั้งหนึ่งประมาณได้เท่าไหร่
ครั้งหนึ่งประมาณ
โชว์ตัวโชว์ตัว
10,000ต่องาน12,000 13,000แล้วแต่ค่ะปริมณฑลเนี่ย12,000ถ้าเป็นแบบว่าใต้อะไรเงี้ยหนูเก็บกิโลละ10 บาทอาจจะเท่านั้น
อ่ะสมมติว่าโกบอยไปโชว์ตัวที่สงขลา
จากเนี่ย12,000แล้วก็กิโล10บาท
บวกไปกิโล10 บาทสมมติว่าสงขลาอ่ะก็1,000
ใช่ค่ะ
กิโลก็บวกไปก็เป็นค่าเดินทาง
ใช่ ใช่ค่ะมันต้อง20,000นิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรารับงานโชว์ตัววันหนึ่ง3 งานไอ้นี่ไม่รวมงานที่มีอะไรกันด้วยปะ
ทุกวันนี้ไม่ได้ทำแล้วค่ะ
ไม่ได้ทำแล้ว
ไม่ได้ทำเลิกทำแล้วค่ะวันนี้ก็แบบหนูมีแบบเว็บของตัวเองไง
เกิดอะไรขึ้นอยากรู้รสนิยมเราอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ทำไมเรารับงานแบบนี้
หนูเป็นคนที่บอกว่า ใจกล้าไม่แคร์แล้วไม่คิดว่าใครจะมาด่าหนูก็ไม่แคร์ทุกคนช่วงนั้นมีคนมาด่าเยอะ
คือเขาไม่ได้เอาเงินมาให้เราอะเนาะ
ใช่ค่ะถามว่าพ่อแม่เสียใจพ่อแม่เสียใจค่ะ
เนี่ยถึงถามเรื่องพ่อแม่ไง
เสียใจมากนะแค่หนูบอกว่าอย่ามายุ่งกับชีวิตหนูหนูกำหนดชีวิตเองว่าชีวิตต้องเป็นยังไงทุกวันนี้เขาก็เห็นหนูมีตังค์ชีวิตอาจจะผิดพลาดไปแล้วอะแต่หนูกลับมีตังค์เขาก็ไม่ได้ว่าจะสนับสนุนอะไรนักหรอกแต่คือบอกให้เขาอยู่เงียบๆแค่นั้นนะคะ
ให้พ่ออยู่กับแม่อยู่เงียบๆปัจจุบันพ่อกับแม่ประกอบอาชีพอะไร
ใช่ค่ะไม่ต้องพูดอะไร พ่อแม่หนูทำงานโรงงานค่ะขับรถตู้
พื้นฐานคนจังหวัดอะไร
อุตรดิตถ์ค่ะเกิดที่นู่น
โอ้จังเหนือด้วยเลยเหรอ
ใช่ค่ะแต่พ่อแม่ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่นี่
อุตรดิตถ์นี่ถือว่าเหนือปะวะ
เหนือตอนล่างกลางตอนบน
เหนือตอนล่างกลางตอนบนพ่อกับแม่ตอนนี้ปัจจุบันอยู่ทาง
ใช่ อยู่ที่นี่ค่ะอยู่ที่นี่หมดตั้งแต่หนูเกิดที่นู่นแล้วก็เอามาอยู่นี่
อ้าวปัจจุบันหนูอยู่ไหนกันแน่
เลย อยู่สมุทรปราการเนี่ยค่ะ
อ๋ออยู่สมุทรปราการอยู่มากี่ปีละ
ใช่ค่ะ ประมาณหนูก็โตมานี่ประมาณ23กับ24 ปีแล้วค่ะ
ทุกวันนี้เรารายได้ที่เราได้มาเราเอาเงินไปจุนเจือครอบครัวบ้างไหม
ทุกบาททุกตังค์ที่หนูได้หนูเอาไปฝากที่แม่หนูคนเดียวถ้าใครพ่อแม่บ้านนี้อยากใช้อ่ะหนูก็โอนจากที่นู่นมาให้บ้านนี้ใช้
เดี๋ยวไม่เคลียร์ว่ะพ่อแม่ที่นู่นอยากใช้คืออะไร
ก็คือพ่อแม่ผัวค่ะหนูมีผัวมีลูกแล้วค่ะ
อ๋อฮะ
ลูกตอนนี้ก็ประมาณ2 ขวบกับ3 ขวบแล้วค่ะ
พูดถึงมีลูกแล้วกลัวไหมกลัวลูกไหมกลัวว่าลูกเราเห็นคลิปไปแล้วจะยัง
กลัวเลยค่ะกลัว กลัวค่ะกลัวแต่อนาคตหนูบอกลูก 100% ว่าหนูเป็นมายังไงอะไรต้องบอกก่อนค่ะ
ต้องบอกว่าก่อน อือฮึ
ต้องบอกว่าหนูจะบอกว่าเรื่องเซ็กเป็นเรื่องธรรมชาตินะลูก
ออยจะโกรธโกบอยไหมน้องคนนี้คือพ่อเป็นใคร
นะโอ้โห พ่อเป็นใครก็พ่อปัจจุบันค่ะ
พ่อปัจจุบัน
คนแต่งงานจดทะเบียนสมรสปัจจุบัน
ที่อยู่ด้วยกันปัจจุบันโทษนะเดี๋ยวหาว่าผมแรงผมถาม
<laughs> ใช
แบบไม่ดีเราจะรู้ได้ไงวะคือเรามั่นใจหรือยังไงว่าลูกคนนี้เป็นลูกเรากับสามีเรา
่ ตอนแรกก็ไม่คิดไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ช่วงนั้นหนูไม่ค่อยสวิงนะคะ
อืม
แค่สวิงกับแฟนเก่า
อืม
ตอนที่หนูสมัยเรียน
อืมสมมติว่ากรณีลูกอะเราไปตรวจเหรอหรือว่าเรามั่นใจว่าลูกเนี่ยคือเป็น
มั่นใจค่ะเพราะมั่นใจเพราะว่าหนูไปเอาใครก็ไม่เคยแตกในเลยในคลิปทุกคลิปก็ไม่มีคำว่าแตกในค่ะใช่แต่ถามว่ากลัวภาพไหนก็กลัวเหมือนกันนะแต่ช่วงนั้นหนูไม่แค่2
สามี คลิปทุกคลิป
คนเอง
คลิปทุกคลิปเวลาสวิงนี่คือต้องถ่ายคลิปอยู่ตลอดเวลา
ไม่ ค่ะ
สวิงนี้อาจจะไม่ต้องถ่ายคลิปก็ได้
ใช่ค่ะแต่ตอนนั้นหนูทำกลุ่มลับพอดีค่ะชุด1 ต่อ 1อ่ะใครๆก็แสดงกันใช่ไหมจริงไหมคะกลุ่มลับอ่ะหนูว่าเปลี่ยนโลกใหม่ซะ
อือฮึ น้องออยถามจริงๆจะถามตรงๆว่ากลุ่มลับนี่คือยุ่งกับยาเสพติดมั้งไหม
ไม่ยุ่งค่ะวงการนี้ไม่ยุ่งเลยค่ะไม่เอาเลยพูดตรงเลยหนูเคยเล่นยามาก่อนวันนั้นน่ะเขานัดไปที่ไหนกันไม่รู้อะไปที่ไปสวิงเนี่ยเขาบอกถามน้องออยเล่นยาไหมหนูว่าตอนนั้นเลิกแล้วแต่หนูไม่ชอบที่ถามทำไมต้องถามด้วยว่าหนูเล่นยาไหม
ครับ ครับ เท่าที่เราทราบหรือเราคุยกันทุกคนว่าผู้หญิงที่เล่นยาเนี่ยมันก็จะเป็นผู้หญิงที่แบบสามารถสวิงได้มันกล้ามันใจ
ใช่ มันกล้าอยู่แล้วอ่ะใช่ใช่ใช่แต่หนูช่วงนั้นเลิกแล้วค่ะเคยเล่นมาก่อนช่วงห ก่อนๆนู่นแล้วเนี้ย
เล่นยาครั้งแรกเล่นตอนอายุเท่าไหร่
ประมาณ19ค่ะ
19ตอนนี้ปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุจะ24ค่ะ
แต่24 19คุณหนูเล่นมากี่เดือนกี่ปี
เล่นมาอยู่3 ปีค่ะ
แล้วตอนนี้ถือว่าขาดไหม
ทุกวันนี้ขาดเลยจริง
ยาแรกครั้งแรกที่เล่นเป็นยาประเภทไหน
ๆยาไอค่ะ
ไอ
ใช่ใช่
ทำไมเราถึงอยากจะเข้าไปเสพไปลองดู
เพื่อนชวน
เพื่อนชวนสมัยนั้น 19ก็ต้องยังเรียนอยู่ปะ
ใช่ใช่เพื่อนเยอะ 19เรียนอยู่ไหมเลิกเรียนแล้วค่ะมีผัวก่อน
ปัจจุบัน มีผัวก่อนปัจจุบันหนูมีอาวุธ
วุฒิอะไรหนูวุฒิม.3 ค่ะ
อ่าฮะ
จริงหนูเรียนปวชบัญชีมา2 ปีแล้วเนี้ยแบบเรียนมั่งไม่เรียนมั่งอ่ะหนูก็เลยมาเรียนปวชใหม่อีก
ครับ อืม
ปีเป็นช่างกล
ครับ
แล้วก็เรียนไม่จบก็ได้มาได้ผัวก่อนนี่แหละค่ะ
ทีนี้มาถามเรื่องของอดีตเสียตัวครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่
ประมาณสัก14ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นในวันนั้น
เกิดอะไรขึ้นก็เป็นรุ่นพี่อะค่ะเขาอยากเอาเราคบรุ่นพี่รุ่นพี่ก็อยากเอาเราใช่ไหมแล้วก็ไม่เคยด้วยก็ปล่อยตามน้ำไปละค่ะ
อ่าฮะ ไปยังไง
ไปยังไง
ตอนไปยังไงไปโดนหลอกไปหรือว่าไปที่โรงเรียนหรือไปอะไร
ก็ตรงใจไปเนี่ยค่ะเป็นแฟนกันคบกันมันก็ประมาณสัก2 ปีก็แบบได้กันเป็นเรื่องปกติค่ะ
เฮ้ยมัน
ไม่ปกติหรอ
ไม่ปกติคือครั้งแรกเนี่ยผู้หญิงมันควรที่จะต้องมัน
อ่ะ ใช่แต่หนูคบกันมานานแล้วประเด็นอะไรเงี้ยแต่หนูก็คิดว่าเรื่องเซ็กอะไรมันในชีวิตมันต้องมีอย่างเงี้ย
อืม
หนูก็เลย ก็ มีอ่ะ
เราคิดกันตอนนั้นตอนเมื่อไหร่ตอนอายุอะไร
ตอนประมาณ14ค่ะ
14ก็คิดเรื่องเซ็กเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วเหรอ
ก็เฉยๆนะหนูว่านะ
อ่าฮะ
มันก็ตื่นเต้นเป็นเรื่องธรรมดา
อ่าฮะ
เรื่องเซ็กค่ะ
เป็นไงบ้างครั้งแรกเซ็กครั้งแรก
ก็โอเคนะก็ดีนะเสียวดีนะ
ไม่เจ็บไม่อะไร
ถามว่าเจ็บไหมเจ็บค่ะเลือดออกก็เปิดซิงเป็นเรื่องธรรมดา
เจ็บ อ่าฮะน้องออยชีวิตลำบากที่สุดเคยมีมั้งไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยลำบากเลยเหรอ
ไม่เคยนะ
พ่อแม่เราก็ไม่ได้ว่าถือว่าร่ำรวยนะ
แต่เขาพยุงตลอดค่ะ
พยุงตลอด
ใช่แต่เคยลำบากไหมตอนที่หนูออกหนีมาอยู่กับเขาอะหนูหนีออกจากบ้านมาค่ะ หนีอยู่
เออ
โอ้โหล้านอะเนาะ
คือเดี๋ยวคุยก่อนนะครับระหว่างที่เราคุยกันอยู่นี่นะคุณสามีเขานั่งอยู่ข้างๆนะแต่ขอปิดไว้นิดนึงนะครับเดี๋ยวคุย
ใช่ปิดอะดีแล้วค่ะว่าผัวหนูเยอะ
ฮะ เขาไม่ว่าเหรอ
ค่ะไม่ว่าไม่ว่าใช่ค่ะ
คุณออยจริงเหรอ ออยมือเย็นออยหนาวเหรอเนี่ยมือเย็นเจี๊ยบเลย
หนาวหนูหนาวค่ะ
เอาผ้าให้คุณออยหน่อยช่วงคลิปพีคสุดๆและคลิปหลุดช่วงนั้นนะครับเกิดอะไรขึ้นในกระแสโซเชียลมาไลฟ์สดแล้วร้องไห้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับชีวิต
ก็ตอนแรกอะหนูก็ไม่คิดว่าคลิปหนูจะดังแล้วจะมีเพจนึงแล้วก็มีผู้หญิงคนนึงที่ผู้ติดตามเขา
อืม
4-5 แสน
ครับ
เขาบอกเขาประจานหนูว่าน้องคนนี้ทำกลุ่มแล้วเราแบบอุบาทอะไรเงี้ยพอเขาด่าเสร็จเอ้าไม่คิดแต่ว่าคนอื่นจะมาติดตามหนูอะด่าด้วยติดตามด้วยก็ทุกคนทำให้ตัวเองดังขึ้นมาเป็นทุกวันนี้นะคะ
เป็นตัวหนูหรือว่าไอ้คนที่ด่าหนูแล้วดัง
ไอคนนั้นน่ะดังอยู่แล้ว
ออกเขาดังอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
คือคนที่ด่าออยคือมีแต่คนดังๆก็เลยทำให้ออยดัง
ใช่
จะถือว่าใช้ช่วงนั้นเป็น
ใช่แล้วก็แบบโอ้โหมัน
อืม
คือมันงานมันแปลกใหม่อ่ะมันไม่เหมือนคนอื่นทำให้คนเขาทั้งด่าก็มีทั้งชอบก็มีแล้วออยก็เลยเล่าเรื่องที่มาร้องไห้
ใช่ ใช่
อืมร้องทำไมอ่ะตรงนั้นร้องเรื่องอะไร
ใช่ ก็บอกว่ามันกระทบใจเราอะ
อืม
หนึ่งด่าเราไม่ว่าค่ะมาพ่อแม่ลามพ่อแม่ลูกเราอะไรอย่างเงี้ย
น้องคนเราเนาะแบบบางทีแบบมึงด่าอะไรก็ได้แต่ว่าด่าสิ่งที่เราแบบมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟ
ใช่ ใช่ ใช่บางคนก็บอกเอารูปพ่อแม่เรามาอย่างเงี้ยมาคอมเมนต์เราอย่างเงี้ย
ตรงนี้ก็ไม่ไหว
สงสารพ่อแม่มึงเนาะอะไรอย่างเงี้ยกูจะทักไปบอกแม่มึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทางหลังแม่พ่อแม่ก็รู้ค่ะ
อืม
พ่อแม่ก็บอก กูก็ด่ามันกลับแหละนี่เรื่องของกูอะไร ประมาณนี้เรื่องลูกกูจะยุ่งอะไร
ก็มันเป็นเหมือนภูมินะมันเป็นเหมือนภูมิคุ้มกันอะถึงเวลาแล้วมันสร้างภูมิด้วยตัวเองอะเนาะคือสิ่งตัวนี้น้องออยกำลังเรากำลังจะคุยว่ามันเราไม่ได้แนะนำเราก็ไม่ได้มองว่าอาชีพของเรานี่เป็นอาชีพที่มันหนูจะบอกว่าอาชีพหนูเป็นอาชีพขาวมันก็ไม่ใช่
ใช่ใช่ ใช่ มันดี ไม่ได้ ใช่ค่ะไม่ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ถามจริงหนูคิดว่ามันผิดกฎหมายไหม
ถามว่าผิดกฎหมายหนูไม่ได้ขายตัวค่ะ ไม่ได้รับตังค์จากใครสักคนเลยค่ะ
แล้วมันคืออะไรมีเดี๋ยวนี้มีสมัยนี้เหรอคือแบบว่าให้ผู้หญิงคือแบบได้ผู้หญิงฟรีๆอ่ะเออ
ไปเอาคนอื่น
ก็เราจ้างเขาเราจ้างผู้ชายมาทำ
ก็มีนะ ก็หนูชอบสวิงอะ ส่วนมากหนูจะจ้างผู้ชายมาที่ออกคลิปบางคนผู้ชายไม่กล้าหรอกเขาจะมาออกคลิปไลฟ์เขาก็กลัวหลุดเหมือนกันนี่แหละหนูบอกอย่าจ้างมาปิดหน้าก็ได้อะไรอย่างเงี้ยส่วนมากจะมีปิดหน้าด้วยไม่ปิดหน้าด้วยแล้วแต่บางคนบอกว่าก็เต็มใจที่จะเปิดหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูก็จ้างมาค่ะ
อ่ะฮะ ต้องออยสวยๆอย่างนี้คือทำศัลยกรรมอะไรบ้าง
ทำจมูกกับคางแล้วก็นมค่ะ
นมเท่าไหร่
375ค่ะ
บอกไม่ถูกอ่ะมันต้องเป็นไซส์ขนาด
36 ใส่เสื้อใน 36
ประมาณ 35 36ค่ะ
เหรอ
ใช่
เมื่อกี้คุยกันครับหลังไมค์ในรสนิยมของคุณสามีนะครับคุณเล่าให้ผมฟังหน่อยดิทำไมคุณบอกว่ารสนิยมคุณมันถือว่าเป็นรสนิยมเนาะ
นะครับ
ใช่
ชอบเขาเรียกอะไรนะ
คือ swinging
swinging
คือคนที่มีอารมณ์ swinging อย่างผมอะคือจะเอากันสองคนผัวเมียเอาไม่ได้แต่ตัวเขาเอาได้แต่ตัวผมเอาไม่ได้ผมต้องมีคนอื่นมาแจมด้วยแลกคู่ก็ได้หรือชายเดี่ยวก็ได้อะไรเงี้ย
ทำไม สมมติว่าผมให้คุณกับแฟนเนี่ยเปิดห้องซ้ำกันเนี่ย
เอาไม่ได้
ไม่ได้
ครับ
ทำไมครับ
ก็ไม่ต้องว่าแฟนขนาดผู้หญิงคนอื่นอะกินใหม่อะผมมากับผมอะผมยังเอาไม่ได้เลยผมต้อง
นี่ผมโทษนะโทษนะโทษจริงๆนะไอ้สองตัวเนี่ย
ครับ ครับ
นี่คือลูกน้องคุณ
ครับ
เคย ซ้ำเมียคุณไหม
โอ้โหอันนี้คำถามที่ดีมากเลย
อืม เออใช่ใช่
คือคนที่
ดีนะ
วงการสวิงส่วนมากเลยนะจะไม่เอาคนใกล้ตัวส่วนมากจะไปเอาคนไกลตัวเพราะพวกเดียวกันจะไม่เอากันเลย
มองถือว่ามองเป็นเรื่องธรรมดาไหมครับหรือว่าพวกคุณมองยังไงบ้างคือเขามีคนติดตามมาด้วยพวกคุณถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาไหมหรือว่ายังแปลกๆอยู่ครับซ้อเพราะว่าพวกคุณเนี่ยน่าจะเป็นผู้ติดตามของพี่เขามั้ย
ธรรมดา
รู้สึกยังไงมั่งกับตัวพี่เองที่เมียลูกพี่อ่ะ
ไม่ครับเฉยเฉยๆกับเขาครับ
ผมก็ปลูกฝังมันไงผมบอกว่าถ้ามีเมียมึงต้อง
นี่คุณปลูกฝังให้มันด้วย
อ๋อผมพูดเล่นผมพูดเล่น
เอาไปคุณยอมไหม นี่กำลังบอกนะหลังกล้องนะครับมีผู้ติดตามอยู่2คนเป็นผู้ชายเป็นติดตามสามี
อ่า อ่า ค่ะ
และไอ้นี่ก็ปลูกฝังบอกถ้ามึงมีเมียเนี่ย
เออ ต้องมีหลายๆคน
เออ
เออ
เรารับได้ไหมเอาโกบอยถามอ่ะถ้าเมียคุณเนี่ยต้องซ้ำ
ผมว่ามันแล้วแต่รสนิยมคน
มันเป็นรสนิยมใช่ป่ะเอาแล้วคุณนะฮะ เหมือนกันก็คือไม่ยอม
แต่ว่าถ้าคนอื่นนี่
อ่ะถ้าเกิดเมียคนอื่นมึงยอมป่ะ อ๋ออะไร นี่มันเป็นรสนิยมจริงนะคือพยายามทำผมพยายามความเข้าใจอยู่ว่ากลุ่มพวกนี้มันเกิด
ใช่ คือ มัน
ค่ะ
อะไรขึ้นน้องออย
มันเกิดอะไรขึ้นก็นึกว่าเรื่องเซ็กส์ไม่รู้ปกติก็ปลูกฝังตลอดอะ
แต่ว่าผมจะบอกนะมันจะเป็นอย่างนี้คือคนที่อยู่ในกลุ่มเนี้ยเขาส่วนมากจะเป็นผัวเมียกันมาหลายปีแล้วอายุมากก็ตอนทำงานคือก็ทำงานหนักจริงตอนเรียนก็เรียนหนัก
ใช่
ครับ
พอ พอเริ่มมีอายุเริ่มแบบคือเริ่มสบายเริ่มไม่ได้ทำงานหนัก
ครับ
ผัวเมียเขาก็เริ่มเบื่อกันแต่ว่าเขาไม่อยากนอกใจกันเขาก็เริ่มหารสนิยมใหม่ๆแปลกๆเพื่อจะกระตุ้นกระชากความรักขึ้นมาทำให้รักกันมากขึ้นแล้วมันจะไม่มีการนอกใจกัน
อือฮึ อือฮึ บอกหน่อยดิเวลาเรา swinging หรือเราซ้ำกันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันมีการนัดแนะทำอะไรกันยังไงบ้างกับกลุ่มพวกนี้
ก็นัดกันเฉยๆค่ะไม่ได้มานัดแนะอะไร
นัดกัน
มันเป็นกลุ่มลับเหรอ
ค่ะ
เป็นกลุ่มสวิง
เป็นกลุ่ม
ก็คือมันจะมีในเว็บในอะไรเงี้ยแล้วก็นัดกันหาเลือกคนที่ถูกใจแล้วก็ให้เขาเอาใบตรวจโรคมา
อ่า
ครับ
กลุ่มอย่างโคบอยเนี่ยถ้าเกิดอยากจะเข้ากลุ่มเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง
ประมาณ หนึ่งถ้า
ใบตรวจโรค
เป็นก็ไปตรวจโรคด้วยค่ะ
ใบตรวจ
อือฮึ
ถ้าเป็นชายเดี่ยวก็บ่ต้องเสียตังค์เข้า
โรคคือจะ
ถ้าเป็นชายเดี่ยว
ใช่
เสียตังค่าเหล้าค่าห้องต้อง
ต้องเสีย
ค่าห้อง
ดูแล เวลาในปาร์ตี้นะพูดถึงปาร์ตี้ใหญ่ๆจะต้องชายเดี่ยวถ้ามาเป็นคู่ไม่ต้องเสียตังค์เป็นผู้หญิงไม่ต้องเสียตังค์แต่ผู้ชายเนี่ยคือหน้าที่ต้องดูแลผู้หญิงอยู่แล้ว
ครับผม ครับ อืม
ค่าเหล้าค่าเบียร์ค่าอาหารค่าห้องต้องมารวมกันจ่าย
ใช่
อ่าฮะ
คนละพันพันอะไรก็แล้วแต่กำลังแล้วแต่ผู้จัดเขาจะบอกว่าเท่าไหร่
เท่าไหร่ใช่
แป๊บนึงสมมติโคบอยเข้าไปโคบอยต้องเสียค่าอะไรยังไงบ้าง
ถ้ากบอยจะเข้าไปใช่ป่ะถ้ากบอยไปคนเดียวก็แอดมินก็คือผู้จัดอ่ะ
เออ ครับ
เขาบอกว่ากบอยมาคนเดียวกบอยต้องจ่ายค่าเหล้ากับค่าห้องคือเป็นจำนวนเงิน 1,000 หรือ 1,500 500อะไรเงี้ยแล้วแต่แอดมินเขาจะเรียก
เออฮะแล้วใครเป็นคนสามารถเอาคุณเอาผมเนี่ยเข้าไปในกลุ่มได้เอาอะไรมาวัดคุณสมบัติผมต้องมีอะไรหนึ่งสองสาม
ต้อง
ไม่มีค่ะ
มีความเป็นสุภาพบุรุษครับ
ใช่
โอ้ผม gentleman อยู่แล้ว
มีมารยาทครับแล้วก็สะอาด
สะอาด
ครับ
คือยังไงทำไมต้องสะอาด
ในนั้นก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องเซ็กมันก็ต้องสะอาดอยู่แล้วค่ะ
มันต้องสะอาดใช่แล้วก็
จัดงานครั้งหนึ่งพอทราบในข่าวอยู่จัดงานครั้งหนึ่งจะมีผู้หญิงกี่คู่ผู้ชายกี่คู่
แล้วแต่นะ
ผู้หญิงก็ มันแล้วแต่ถ้าเป็นงานใหญ่ก็มีเป็น10 คู่นะ
เขาจะมาไม่มามาไม่มาก็อยู่ที่เขา
ผู้หญิงเดี่ยวเป็น10คนคู่เป็น10คู่เลยแต่คือ
ผู้หญิงเดียว
ใช่แต่เวลาเขาเปิดห้องสูทใหญ่ๆมันต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะก็เลยชายเดี่ยวต้องออกตังค์ค่าใช้จ่ายของห้องใหญ่เข้าได้30คนมันก็ต้องมีแน่ๆเป็น
ไม่มีใครเก็บเงินอะไรใครนอกจากว่าคนที่มาเดี่ยวแล้วหวังจะมาซ้ำ
ใช่ ใช่แต่ว่าคนที่มาเดี่ยวก็ไม่ได้หวังว่าจะมาซ้ำบางคนนะครับเขาก็มาสังสรรค์มาปาร์ตี้คือมันเป็นมิตรภาพบางคนเขาไม่ได้หวังว่าจะเอาคือถ้าคนที่ไม่มีมารยาทเที่ยวล่วงเกินผู้หญิงไปทั่วนี่เขาก็พวก
ครับ
เอาออก
สตาฟก็จะเอาออกเลย
คุณมี staff ด้วย
มี
ครับ
และในนั้นก็จะมีคลิปวิดีโออยู่ไหมครับมี
ค่ะมี
ไม่มีครับ
คลิปถ่ายไหมในนั้น
ไม่มีค่ะห้ามจับโทรศัพท์
ห้ามจับโทรศัพท์
ห้ามจับเลย
เพราะว่าทุกคนที่เข้ามาเนี่ยส่วนมากบางคนเนี่ยเขามีชื่อเสียงมีหน้าที่การงาน
ออย ขอกบอยเข้าหน่อยเถอะวะ เออมันสามารถเข้าได้เหรอ
<laughs>
ได้ไม่
เข้าได้
คุณสมบัติไม่มีอะไรมาก
อยาก
คือตอนแรกอ่ะเขาก็จะโทรคอว่าใช่ตัวจริงไหม
อืม
พอมางานเนี่ยเขาจะดูสแกนจากงานครั้งแรกเลยว่าไอเนี่ยมีมารยาทหรือเปล่าเที่ยวไปล่วงเกินผู้หญิงไหมคือถ้าผู้หญิงไม่เลือกหรือว่าผมอะสมมติว่าผมต้องการชายเดี่ยวไปสวิงอีกห้องนึงกับแฟนผมใช่ผมเลือกพวกคุณถึงเข้าไปได้ไม่ใช่ว่าคุณจะจู่โจมเมียผมไม่ได้
จะมาแบบไหนอะไร
ไม่เข้าใจคือหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าผมนั่งอยู่เนี่ยกบอยนั่งอยู่เนี่ยผู้หญิงไม่เลือกผมก็ผมก็ไม่มี
เออ
ก็ไม่มีสิทธิ์
สิทธิ์
ใช่ไม่มีสิทธิ์แต่ถ้าคุณเขาไม่เลือกยังไปมั่วเขานี่คือสตาฟก็จะจัดการเอาออกเลยแล้วก็ไม่ให้เข้ามาแบน
ใช่
แต่มันก็จะอยู่ในห้องโล่งๆที่สามารถมองได้
ไม่ให้มา
ใช่ค่ะมันจะมีในห้องด้วย
แต่ตอนเขามีเซ็กกันเขาจะแยกเป็นห้องห้องห้องเพราะห้องสูตรใหญ่ๆนึกออกว่ามันจะมีห้องแยกหลายๆห้อง
อ๋
แต่เรา
แล้ว
อ
ก็สามารถไปดูได้แล้วแต่ค่ะจะดูไม่ดู
มีห้องส่วน แต่ บางคนเขาก็มีรสนิยมแบบว่าเอาบนโต๊ะนุกเอากลางห้องเลยก็มีเอาในสระน้ำก็มีอะไรเงี้ยมันสมมติเหมือนห้องนี้ใช่ป่ะ
เคยเห็นไหมเคยอยากถามหน่อยพวกแบบรสนิยมสูงๆพวกคนกลุ่มพวกเนี้ยดาราหรือเซเลบมีบ้างไหม
เออ มีครับแต่ว่ามันเอ่ยชื่อกันไม่ได้
ไม่มี
เอ่ยชื่อไม่ได้
ใช่ใช่
ครับ
มีเยอะไหม
มีเยอะ
ก็เยอะนะคะ
เหรอแต่ห้ามถ่าย
ครับ ห้ามถ่ายครับ
ห้ามค่ะ
แล้วอย่างนี้สมมุติว่าถ้าเกิดผมบอกว่าผมมาตีตั๋วเขาอย่างเดียวผมมาขอดูอย่างเดียวก็คือมานั่งเรียบร้อยเข้ากลุ่มจ่ายเงินตามปกติ
ได้
แล้วผมอยู่ๆแบบคุณเปิดประตูผมเปิดประตูไปดูคุณมีเพศสัมพันธ์ด้วยก็ได้
มันแล้วแต่ถ้าเขาไม่อนุญาตเราก็ทำไม่ได้ครับ
ใช่ทำไม่ได้
อ๋
ครับ
ใช่ค่ะ
อโอเคถามเรื่องรอยสักหน่อยครับน้องออยไอ้ตัวรอยจูบเนี่ยมันมายังไง
ค่ะ รอยจูบก็หนูเคยเห็นเพื่อนสักตรงมือค่ะ
ครับ ครับ
โอ้ยก็เห็นมันสวยหนูก็เลยบอกว่าก็ไม่รู้จะสักตรงไหนแล้วหลังหนูก็เต็มแล้วเนาะ
อืม อืม
หนูก็เลยบอกว่าปรึกษากับแฟนว่าจะสักตรงหน้าท้องตรงนี้หรือว่าตรงหน้าอกอะไรก็เอาสักตรงหน้าอก
ครับ อืม
เอาเป็นรอยจูบแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย
ไม่ได้มีความหมายเลยส่วนข้างหลังเห็นโหสักเต็มหลังเลยคืออะไร
ไม่มีแล้ว ก็คือเนี่ยชอบค่ะ แฟนหนูชอบ
ทั้งหมดทั้งมวลนี่คุณอย่างเดียวเลยนะ
ใช่
คือเขาเป็นทรงเด็กช่างมาเลยตอนแรกอ่ะเขาเรียนช่างกลใช่ป่ะ
อือฮึ
พอผมจีบเขาผมเริ่มคบเขาตอนแรกอ่ะผมก็เริ่มพาเขาซื้อเสื้อผ้า
ครับ อืม
สไตล์แบบจะพูดเป็นภาษาทรงซ้ออ่ะ
อืม
ก็เริ่มแบบจับแต่งตัวแบบนั้นคือผมสไตล์อย่างนี้อยู่แล้วก็เลยจับ
โอ ออยครั้งแรกเวลาตอนที่แบบอยู่ๆแฟนมาบอกว่าออยจ๋ารสนิยมฉันไม่ใช่แบบนี้ฉันมีอะไรกับเธอไม่ได้ฉันต้องมีเพื่อนเยอะๆรู้สึกยังไงว่าอีนี่มาไงวะ
เขาไม่เคยพูดสักอย่างเลยค่ะ
อืม
เขาประหลาะเป็น
อ๋ออ่ะประหลอกไงเขาประหลอกไง
เขาก็ บอกว่าเนาะวางครั้งแรกประมาณว่าอะไรนะ
ก็ไปดูไหมไปดูไหมอะไรเงี้ย
เออไปดูเขาไหมอะไรแต่เราไม่ได้มีอะไรไปดู
ไม่ได้
อ๋อแต่เราอยู่ในกลุ่มอยู่แล้ว
เฉยๆอะไรเงี้ย
ผมไม่ได้กลุ่มอยู่แล้ว
จริงใช่
คุณอยู่ในกลุ่มอยู่แล้ว
ครับครับ
ใช่
ถามหน่อยดีการจีบภรรยาคุณเนี่ยน้องออยเนี่ยคุณจีบเพื่อจะให้เข้ากลุ่มนี้จริงป่ะ
ตอนแรกไม่ครับตอนแรกไม่คิดเลย
ไม่ใช่
เออ
คือผมปกติพอผมเริ่มอยู่ด้วยกันประมาณปีหนึ่งอะผมเริ่มเบื่อผมก็เริ่มกลับเข้ามาเรื่องนี้
ไม่ห่วงมั้งเหรอ
ถ้าเกิดเขาไปนอกใจผมไปมีอะไรคนอื่นนะผมไม่เอาคืนเลยนะถ้าผมห่วงเลยแหละผมเป็นคนขี้หึงแต่ว่าถ้าเรื่อง ในวงการสวิงผมรู้มารยาทของพวกชายเดี่ยวอยู่แล้ว
อืม
เขาจะไม่มีทางมาคุยกับเมียเรานอกรอบเลยพวกนี้
เหรอ
ครับ
ใช่
นั่นคือพอจ
กฎ
บ
กติกาใช่
จบก็คือจบเลยครับ
โอ้มันสังคมมันมีแบบนี้นะผมเป็นอะไรที่เด็กมาก
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปคุยกันเรื่องของการซ้ำครับเบรก2นะฮะแล้วไปดูกันแล้วว่าจะขอย้ายไปสถานที่บนเตียงหน่อยขอคุยกับน้องออยบนเตียง
ได้ค่ะ
KoBoyKrush ครับผม น้องออยอาชีพของน้องออยเมื่อก่อนนี่นะต้องบอกเมื่อก่อนนะครับ
เมื่อก่อน
เมื่อก่อนเนี่ยก็คือเรื่องของการไลฟ์สดนะซึ่งมีอะไรกัน
อืม ค่ะ
รายได้มันจะได้มาจากตรงไหน
รายได้จากไหนจากคนเข้ากลุ่มค่ะ
อือฮึ
เข้ากลุ่มมาต้องเสียตังค์ให้เราแน่นอน 100%
อือฮึ วิธีการเข้ากลุ่มแบบนี้คือต้องเข้ายังไงเขาจะส่งลิงก์มาให้เหรอหรือเขาจะติดต่อหนูยังไง
ไม่ค่ะ หนูจะทิ้งไลน์กลุ่มไว้
หลังจากโพสต์
คนก็ต้องมาหาเราก่อน
โซเชียล
เขาต้องโอนเงินส่งสลิปให้เราเราถึงจะดึงเขาไปอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ
อือฮึกลุ่มปัจจุบันในกลุ่มมีจำนวนประชากรกี่คน
ประมาณนี้ ตอนนี้หนูไม่ได้ทำกลุ่มลับของตัวเองแล้วค่ะ
ทำไมครับ
ก็คือแบบเลิกไปแล้วค่ะเพราะสังคมค่ะสังคมก็แคร์สังคมเหมือนกันนะคะไม่ใช่ไม่แคร์เนาะ
อืม อ๋อ
ก็แบบก็แคร์
อ๋อก็แปลว่าตอนนี้ก็คือไม่ได้ทำกลุ่มแล้ว
ไม่ได้ทำแล้วค่ะ
เราคุยเรื่องก่อนหน้านั้นกลุ่มนั้นมีประมาณกี่คน
โอ้หนูมี2กลุ่มประมาณเกือบ700-800คนเนาะ
ต่อกลุ่ม
กลุ่มละ 300กว่าคนกลุ่มละ
ใช่ไม่ใช่ประมาณ
กลุ่มหนึ่ง 300 กว่าคน
300 กว่าคน
300 คน
ค่าบริการตอนนั้นเก็บอยู่เท่าไหร่
500 บาทค่ะ
ต่อคนต่อหนึ่ง
ต่อเดือน
user ต่อเดือนโอ้โหมึงเก็บแพงกว่า
ใช่ต่อเดือน
UBC อีก
ไม่ใช่
จริงเหรอ
ใช่
UBC บ้านกูยัง350เลย จริงเหรอน้องออย
ใช่ค่ะ
โอ้โหกลุ่มรับ500แล้วมันจะต้อง on air อะไรยังไงบ้าง
ก็คือแบบว่า
หนึ่งวันปล่อยเท่าไหร่ยังไง
อาทิตย์หนึ่งหนูจะไลฟ์อยู่ครั้งหนึ่งหรือ2ครั้งอะไรเงี้ยจะมีรอบพิเศษถ้ามีรอบพิเศษหนูก็ต้องเสียตังค์เข้ามาดูหนูอีก
รอบพิเศษมันมีอะไรตรงพิเศษมั่ง
ก็คือแบบว่า ใครอยากแบบอาทิตย์นี้มีแล้วใครอยากดูอีกต้องเสียตังค์เข้ามาอีกอะไรเงี้ย
หนึ่งวันนั้นต้องมีหนึ่งวันนี้จะดูได้กี่ครั้ง
อาทิตย์ละ2 วัน
หนึ่งอาทิตย์ละ 2วันอะไรเงี้ย
อ๋อกลุ่มลับอาทิตย์ละ2วันเอง
ใช่
ครับแต่ถ้าเกิดว่ามีรอบพิเศษคืออาทิตย์นั้นนะมี3
ครับ
ใช่
คนอยากดูก็ต้อง
เสียตังค์เข้ามาอีก
เสียตังค์เข้ามาเพิ่มอีก
ก็เสียตังค์เพิ่ม
ใช่ค่ะ
อ๋อเหมือนกับสมมติว่าเจ้ากบอยอยากดูก็เข้าไปดูติดต่อน้องออยแล้วก็เข้าไป
ใช่ค่ะแต่บางทีก็บอกแบบว่า2คนได้ไหม1ต่อ1อะไรเงี้ยแต่อยู่ในกล้องอะไรเงี้ยเขาก็จะโอนตังค์ให้เราแล้วเราก็ประมาณ15นาทีนะพี่ 500อะไรเงี้ย
ดู อืม อืม อืม
ก็แบบหนึ่งก็พูดคุยกับเขา
ครับ
อะไรเงี้ยก็แค่บอกว่าทำท่าทางให้เขาเสียวเขาก็ชักแต่เขาก็ออกไปเลยอย่างเงี้ย
อืม แค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
นั่นหมายถึงว่าเขาวิดีโอคอลคุยกับคุณเหรอ
ใช่ค่ะ
มีงั้นด้วย
คอเสี่ยวรอบส่วนตัว
ใช่ เขาเสียวใช่
เขาเรียกคอเสียวรอบดึก
เขาเสียว
บ้าโอ้โห รายละเอียดสมัครไปแล้วแล้วกลุ่มนั้นในกลุ่มมีอะไรบ้างครับไปแล้วเขินไหมอ่ะอายไหมอ่ะ
ใช่ ค่ะ ช่วงแรกเขินค่ะ
เขิน
แต่มันคือแบบได้ตังค์เขามาแล้วเนาะเราก็ต้องทำให้เขาดิ
อะไรที่ลบความเขิน
หน้าด้านมากกว่าหนูอะ
หนูใช้คำว่าหน้าด้านเลยเหรอ
เฉยๆอะ ใช่หนูเฉยๆนะเรื่องเซ็กอะคือแบบเฉยๆอะแต่ถามว่ามียังอายไหมมันก็อายแต่พอทำไปเรื่อยๆมันก็ไม่อายวันนี้ความยังอายแล้วอะ
เออ เมื่อกี้ถามตอนต้นรายการน้องออยน้องออยบอกว่าหนูมีเซ็กมีเพศสัมพันธ์ตอนอายุ14แต่เราไม่ได้บอกนะครับเราไม่ได้สนับสนุนแต่เราเอาชีวิตของหนูมาตีแผ่ออยยินดี
ค่ะ ค่ะ
ที่เอาเรื่องราวของหนูมาเผยแพร่แล้วก็ยินดีที่เปิดเผยตัวเองด้วยเพราะถือว่านางก็ดังในโลกโซเชียลอยู่แล้วคิดยังไงบ้างเราดังแบบนี้ดังในมุม
ค่ะยินดีค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ก็คิดว่ามันไม่ดีต่อสังคมมากๆค่ะ
อือฮึ
บางคนบอกว่าผมติ่งเงี้ย
อืม
หนูชอบพี่ออยมากเลยอนาคตอยากเป็นเหมือนพี่อยากมีตังค์กับพี่อะไรเงี้ยโอ้ยเฮ้ยพ่อแม่เขาจะด่ากูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นสิ่งไม่ดีแต่
อืม ครับ
บางคนแบบเด็กมันยังคิดไม่ได้อะพี่เข้าใจไหมมาเห็นหนูแบบอย่างงู้นนี้มันก็อยากจะเป็นแต่จริงๆมันไม่สมควรมากกว่า
อืม อือฮึ อืม ออยเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่า10 ต่อ 1อันที่จริงไหม
ค่ะไม่มีค่ะมากสุด4เลยค่ะ 4-1
ไม่ใช่
แบบ
ในโซเชียลเขาด่ากันว่า11
ใช่
10-1
มีคนด่ากันแต่ว่าจริงมันไม่มี11 นะ
จริงๆมันไม่มีเหมือนเขาเอาหนูแบบ <coughs> ซุดมี 4-1 นะ 5-1 6-1 ก็อยากให้คนเข้าไปอยู่กลุ่มมันใครก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ
ใครอยากให้ดูกลุ่มมันบอกกลุ่มมันมีน้องออยนะแต่จริงๆไม่มีค่ะเหมือนโกหกหลอกอะไรอย่างเงี้ยหลอกคน
กลุ่มปลอมกลุ่มปลอมกลุ่มเว็บ ปลอม
อ๋อจริงๆคุณเต็มที่
เข้าไป
4-1
ใช่ค่ะ
10-1นี่ไม่ใช่เรื่องจริง
ใช่ไม่ใช่เรื่องจริง
ระหว่าง 4-1 เป็นไงบ้าง
4-1 ก็เอาคนละรอบค่ะก็ไม่มีอะไรก็เหมือนเราเอากับผัว4 รอบอะ
ไม่ใช่ผู้ชายแบบแต่ละคนลุมทีเดียว
เข้ามา ไม่ใช่ก็มีค่ะก็มีนะถ้ามันลุมอย่างเงี้ยนะมีปากอยู่สองข้าง
ครับ อ่าฮะ
มีข้างหน้าอะไรเงี้ยแล้วก็สลับกันไปสลับกันมาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะมันมีคำถามที่ทางทีมงานหาข้อมูลมาก็บอกว่าเนี่ยนั่นคือคนที่ดูคลิปอยู่แล้วรู้สึกว่าไม่อยากจะกินตับย่างและกลัวลูกยอไปเลยมันคืออะไร
ค่ะ อ่ะ ก็คือจริงอะหนูไปมีเพศสัมพันธ์กับทำกลุ่มลับเนี่ยค่ะ
อืม
ไปนัดมาพี่คนนึงจะทำแบบมีสวิงกับหนูแล้วก็แฟนกับหนูคนนึง
อืม อืม
อันเนี้ยแฟนหนูอีกคนเนี่ยมันไปเอารุ่นน้องมันมา
อืม
แล้วใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยก็
เดี๋ยวหนูเคลียร์นิดนึงไอ้คนที่บอกหนูบอกแฟนหนูอีกคนนึงและไอ้นี่ที่นั่งอยู่
3-1 ก็ผัวค่ะอันนั้นผัวน้อยค่ะผัวน้อย
และไอ้คนที่แฟน คุณรู้สึกยังไงบ้างอะ
ก็ผมเป็นคนที่เขามีเองก็คือแบบมาเติมเต็ม
แปลว่าทั้งหมดทั้งมวลนี่คือคุณอนุญาตเขาก่อน
ใช่
ใช่ใช่
แล้วยังไงต่อ
ก็ถกกางเกงมาเลย
อืม
หนูก็คิดว่าเป็นธรรมดา แต่ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้เช็คตั้งแต่แรกว่าจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ถกออกมาคืออะไร
ก็คือแบบมันเหมือนเป็นคนเขาฉีดมาค่ะอายุแค่ 19เองไปฉีดมาแล้วมันแบบมันนิ่มๆมันใหญ่ๆมันเหมือนลูกยอก็ตะปุตะปะอะไรแต่มันไม่ได้แข็งนะคะไม่ได้แข็งเหมือนลูกยออะไรเงี้ยเอากันอะไรเงี้ย
อ๋อ อือฮึ อือฮึ ไม่กลัวน้องพังบ้างเหรอ
มันไม่เข้าค่ะ
ทำไมครับ
เหมือนซุดน้องยัดไปมันเข้าแต่หัวเพราะว่าตรงนั้นมันใหญ่เกินที่จะเข้าของเราค่ะ
อือฮึ
ก็เหมือนซุดมันยัดของเราไปแล้วมันชักเข้าชักออกเงี้ย
อืม
มันเหมือนมันที่ว่าฉีดมันเองอะจริง
กูจะออนได้ไหมเนี่ย <laughs> จริงเหรอ
ใช่ค่ะเหมือนมันเย็ดของเรามันก็แตกมันเองนะทั้งที่แบบไม่เข้าของเราเข้าแบบว่าแค่บอกหัวแค่นั้นน่ะ
อ๋อ
แล้วหัวมันก็ไม่ได้ยาวใหญ่ขนาดนั้นใช่ไหมคะ
แต่จริงๆมันเหมือนเข้าเพราะมันเป็นน้ำมันเป็นน้ำแล้วมัน
อ่า อ่าฮะ
ใช่
หดเข้าไปเอง
ที่น้ำที่มันคือมันเป็นลักษณะ แต่ว่ามันฉีด
ฉีดน้ำยาเข้าไปอะครับ
น้ำเข้าไปมันก็จะเป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไร
ใช่ เหมือนคนกิน ของอ่ะ
อ๋อ
เออประมาณนั้น
อารมณ์ประมาณนั้นอ่ะเรามีการเลือกผู้ชายยังไงบ้าง
การเลือกผู้ชายเหรอคะ
ครับเลือกผู้ชาย
คนที่ถูกใจหนูค่ะเท่านั้น
อืมเหรอ
ใช่
เลือกผู้ชายการถูกใจถูกใจคือไม่ใช่ของจากสามีเหรอสามีจะส่ง
ก็
list มาว่า
ก็มีด้วยค่ะ
เลือกกันทั้งคู่
แล้วคุณทุกครั้งเวลาน้องก็มีเพศสัมพันธ์คุณต้องดูไหมคุณต้องอยู่คุณต้องนั่งเดี๋ยวแบบเนี้ย
ต้องอยู่ในเหตุการณ์ ก็บางทีก็อยู่เงี้ยก็บางทีก็รวมด้วยอะไรเงี้ยผมไม่กล้าปล่อยให้เขาเป็นคนเดียวเพราะผมไม่รู้ว่านิสัยผู้ชายแต่ละคนมันจะเป็นไงใช่ไหมล่ะเกิดมันทำ
ก็มีด้วย
อืม
โรคจิตนะครับทำพิเรนขึ้นมา
อ่าฮะพี่เลนยังไงในที่นี้
แบบโซ่แส้กุญแจมืออะไรเงี้ยครับเราก็ไม่รู้ใช่ไหมเขาจะเป็นยังไง
เอออย่างนั้นหนูไม่ถึงขั้นนั้นนะหนูไม่ถึงขั้นนั้นค่ะ
อ๋อ แล้วเวลามีเพศสัมพันธ์หนูมีวิธีป้องกันมันยังไงบ้าง
ก็ใส่ถุงยางค่ะ
อืมทุกครั้งวะแต่มันมีคลิปที่มันออกมาว่าหนูเป็นสดนะอืม
ก็ทุกครั้งไหมก็ไม่ทุกครั้งนะคะ ไม่ทุกครั้งเนาะแล้วแต่ความมัน
ไม่ทุกครั้งถ้าไม่ใส่ก็ต้องตรวจเลือด
ใช่
เราต้องรู้ประวัติเขามาก่อน
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
ไปดูจากโซเชียลต่างๆคอมเมนต์ต่างๆว่าหนูเป็นคนขายตัวหนูคิดว่าไง
อ่า หนูก็พูดค่ะบอกว่างั้นมึงไปเอาคนที่ซื้อตัวกูมามึงเอามาให้กูแล้วกูจะให้ ก็ไม่เห็นมีใครเอามาแสดงตัวสักคนเพราะหนูไม่เคยรับตังค์ใครอะ
มีแต่จ้างเนอะ
ใช่
เริ่มอาชีพนี้
แต่หนูไม่พูดอะถ้าหนูเป็นคนไม่พูดอะไรแล้วแต่ไม่ขี้เกียจอธิบายคนแบบนี้ค่ะ
ถามในมุมคุณหน่อยก่อนหน้านั้นที่คุณมีน้องออยอ่ะคุณมีรสนิยมแบบนี้ไหมสวิงเหมือนกันไหม
มีครับ
แล้วแฟนคนนั้นรับคุณได้
เป็นบางคน
เป็นบางคนในชีวิตคุณมีแฟนแบบนี้กี่ปีแล้วเอาที่ว่ากี่คนแล้วเอาที่ว่าเป็นสามีที่เรียกว่าเป็นภรรยาดีกว่า
ครับ มี3 คนครับแต่ว่า
สามคน
คนที่แต่งงานจริงๆอ่ะ2 คนอ่ะไม่ได้เขาไม่ได้ชอบแบบนี้แต่เขาชอบแอบไปผมเลยอยู่กับเขาไม่ได้
แปลว่าผู้หญิงชอบแอบไปคุณให้ความสุขเขาไม่ได้
ผมชวนไปสวิงไม่สวิงแต่ชอบแอบไปนอกใจ อันนั้นคือผมจะไม่ชอบเลย
อ๋อ การมีเซ็กกับผู้ชายคนอื่นถือว่านอกใจไหมที่ต่อให้คุณอยู่นั่งอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ถือว่านอกใจถือว่า
คุณไม่คิดว่าเป็นการนอกใจ
เป็นการนอกกายมากกว่า
กลัวบ้างไหมกลัวน้องมันจะมีติดโรคติดอะไรเงี้ย
กลัวครับกลัว
แล้วเรามีวิธีป้องกันภรรยาเรายังไงคุณรักเขาไหมคุณทำเหมือนกับว่าในมุมผมอ่ะผมมองว่าถ้าผมจะรักผู้หญิงใครสักคนอ่ะผมจะห่วงเขานะผมจะไม่ให้ใครแบบมานั้นเนี่ยคุณเนี่ยคือถือว่ามันเป็นรสนิยม
กวน
ใช่
พอเป็นรสนิยมมันเป็นความชอบและก็ไม่ได้ไปบังคับน้อง
ใช่
ใช่
ไอ้นี่ก็พลอยชอบกับเขาด้วย
ใช่ค่ะยังไงก็ได้ในชีวิตอะค่ะ
กลายเป็นว่า คำว่าอะไรก็ได้ของคุณนี่คือมันเหมือนกับว่า
แฟร์ๆตามใจสุดๆ
ตามใจผัว
แปลว่าคุณรักเขา
อะหนูอะ ใช่ค่ะ
รักผู้ชายคนนี้มาก
ก็รักค่ะ
โอ้ก็เลยตามใจรู้สึกไงมากแล้วทุกวันนี้รายได้จากที่มีมาเนี่ยก็อย่างที่บอกฝากให้แม่ถ้าแฟนจะใช้ต้องทำยังไง
ก็บอกตอนนี้หนูทำเป็น YouTube ด้วยทำเพจ
อือฮะ
stream เกมอะไรเงี้ยหนูก็เนี่ยพวกน้องๆที่มาเนี่ยค่ะส่วนมากจะแบบอยู่ในทำงาน
ครับ
มีเงินเดือน
ด้วยตากล้องตัดต่ออะไรเงี้ยก็คือแบบว่าใช่ค่ะที่บ้านทำเหมือนกัน
อืม อ๋อเหรอทีมนี้ก็เป็นทีมครีเอทีฟเป็นเกมทีมตัดต่อเป็นทีมตากล้อง
ใช่ใช่ค่ะอยากได้อะไรอ๋อเราก็ต้องเบิกเงินจากแม่หนูเอามาให้นะอะไรเงี้ยใช่
ใช่
อืม
ประมาณนี้
แล้วรายได้การโชว์ตัวแต่ละครั้งแต่ละครั้งใครเป็นคนเก็บหนูก็เป็นคนเก็บแล้วก็ส่งไปให้
มีผู้จัดการ
เป็นผู้จัดการค่ะ
โอ้มีผู้จัดการอีกเหรอ
รุ่นน้องผมครับ
ใช่ค่ะ
เหรอ
ก็เป็นเด็กธรรมดาค่ะจับมาเป็นผู้จัดการอยากให้มันมีรายได้หนูอยากให้คนในกลุ่มมีรายได้ทุกคนไม่ใช่ว่าจะมาเกาะกันเปียปะเปียปะหนูไม่เอา
ทุกวันนี้แฟนประกอบอาชีพอะไร
ประกอบอาชีพอะไรก็ทำพวก YouTube อะไรกันนี่แหละ
อ๋ออ้าวชื่อช่องฝากชื่อช่องหน่อยเร็ว
ชื่อออยรอยจูบ Channel ค่ะ
ออยรอยจูบ Channel ใครเป็นคนคิดชื่อช่องเป็นภาษาไทยเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ออยรอยจูบแล้วก็ Channel ภาษาอังกฤษ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ออยรอยจูบ Channel เคยคิดไหมมีคนติดต่อมาทาบทามทำหนัง
ใช่ค่ะ
AV มั้งมีมั้ง
ก็มีค่ะ
มี
แล้วคุณรับตัวค่าตัวไหมหรือยังไง
ไม่รับงาน
ไม่ได้รับค่ะ
ไม่รับ
นะครับ
ใช่
แล้วถ้าเกิดมีคนติดต่อทาบทามไปเล่นหนังใหญ่หรือเป็นภาพยนตร์มีมั้งไหม
ก็ส่วนมากหนูจะเล่นหนังสั้น
หนังสั้นในลง
เล่น MV เพลง
YouTube อะไรเงี้ย
หนังอะไรอ่ะ
อะไรเงี้ย
หนังสั้นของบ้าบิน
บ้าบินใช่ก็เป็นหนังสั้นแบบต่อสังคมแบบ
ครับ
สะท้อนสังคม
สะท้อนสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเงี้ย
และกลุ่มลับไปไหนแล้ว
กลุ่มลับก็ไม่ได้ทำค่ะ
แต่กระจายหายไปหมดแล้ว
ใช่แต่กระจายหายหมดเลย
เหรอ
ใช่
แล้วพวกนี้กลุ่มลับพอมันไม่มีเขาจะต้องทำไงต่อก็คือ
ก็
แยก
เขา
บางคนบอ
ย้ายกัน
หากลุ่มอื่น
กว่ามัน ใช่หาคนอื่นบางคนก็ส่วนมากปลอมหนูเยอะค่ะ
อือฮึ
เฟซปลอมเพจปลอม
ออยรอยจูบของแท้คือต้องมีหน้าอก
ใช่
แล้วก็แผ่นหลัง
สักหลัง
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
อ่ะสุดท้ายแล้วฝากอะไรถึงเป็นกำลังใจคนที่ดูคลิปนี้หน่อยผมอาจจะว่าไม่ได้ชื่นชมหนูเนาะไม่ได้คุยแล้วไม่อยากให้เอาเป็นแบบอย่างแต่ว่าเข้าใจในเรื่องของรายการเลี้ยงชีพมันเป็นรายการที่ขุดในเรื่องของอาชีพที่มันเป็นอาชีพสีเทาหนูว่าจะเป็นอาชีพเทาหรือดำ
ค่ะ ของหนูควรจะเป็นเทาค่ะ
เทาๆหน่อยอ่ะฝากกับ
ใช่ใช่
FC หน่อยว่า
ก็ฝากด้วยนะอดีตมันเป็นยังไงก็อย่าไปคิดทุกวันนี้หนูก็ทำตัวให้มันดีกว่าเดิมทำอะไรที่แบบว่ามันกระทบต่อสังคมเหมือนเมื่อก่อนค่ะก็ขอโอกาสด้วยค่ะ
แล้วก็อย่าเอาเยี่ยงอย่างบอก
คุณ
ใช่อย่าเอาเยี่ยงอย่างค่ะมันไม่ได้ดีหรอกนะคะจริง
เยาวชนนะอย่าเอาเยี่ยงอย่าง มันไม่ดี
น้องๆหนูๆหรือว่าคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับถามบางคนอาจจะต้องมีดราม่าถามผมแน่นอน
อืม
ใช่
เอาคุณออย
มาทำไมอะไร
มาทำไมเพราะมันไม่ใช่เป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม
ใช่
ผมมองว่ารายการเนี่ยมันเป็นรายการที่ผมสัมภาษณ์นะครับผมคุยเพื่อเอาเรื่องของอาชีพเขาต่างๆเข้ามาเผยแพร่ให้ทุกคนได้ดูว่าบนโลกนี้มันมีอาชีพแบบนี้อยู่จริงการที่ว่าผมไปสัมภาษณ์คนที่ในเรือนจำมันหนักกว่านี้นะบางคนฆ่าคนบางคนเล่นยาเสพติดซึ่งน้องออยเขาก็ไม่ได้เล่นยอมรับว่าเมื่อก่อนหน้านั้นเคยเล่นอยู่
อืม ค่ะ ใช่ค่ะก็ไม่ได้ไปฆ่าใครตายเหมือนกันค่ะ
ก็เขาก็ไม่ได้ฆ่าใครตายเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเราผิดพลาดแล้วให้โอกาสได้การมีเซ็กหรือมีเพศสัมพันธ์ของผัวเมียคู่นี้อาจจะเป็นแค่รสนิยม
<laughs> ค่ะ
นะครับเราว่าไม่ได้มันเป็นเรื่องบนเตียงโอเคครับตรงวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณน้องออยมากแล้วก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องไม่ว่าจะเป็นอาชีพการไลฟ์สดนะครับการมีเพศสัมพันธ์ของคุณที่มันเป็นรสนิยมแปลกๆนะครับหรือทั้งนั้นทั้งนี้เราไม่ได้แนะนำหรือชักชวน
ใช่ ค่ะ แปลกๆใช่ค่ะ
เนาะบอกกันเลยย้ำอีกทีนะครับ
ใช่
เราไม่ได้แนะนำและชักชวนให้คนมาตามดู
ใช่ ใช่ค่ะ
เราเป็นแค่สื่อกลางที่นำเสนอในมุมมองอาชีพในด้านมืด
ใช่ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันหนูเองก็เลิกแล้วอาชีพนี้นะครับผมใครนี่ครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับหรืออยากให้โกบอยไปสัมภาษณ์หรือไปคุยกับใครนะครับ
เลิกแล้วใช่ค่ะ
inbox มาในแฟนเพจ KoBoyKrush หรือใน YouTube ก็ได้คอมเมนต์มานะครับเราจะให้ทีมงานเข้าไปติดต่อนะครับวันนี้ขอบคุณน้องออยมาก
ค่ะขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณมากๆจริงๆครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณนะค
แฟนขอบคุณที
ครับ
ะ
มงานด้วยนะครับก็วันนี้ใครชอบดูคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe ด้วยแล้วก็ฝากช่องของน้องออยด้วยน้องออยชื่อ
ใช่ค่ะ ออยรอยจูบ Channel ค่ะ
ครับผมวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปน้องออยทนไม่ไหวแล้ว